โอ้ พี่น้องเอ้ย บรรยากาศเมืองนากายครับ อันนี้บ่าวเต๋อกะหากะมาเป็นเทื่อที่สอง แต่ว่าเทื่อนี้มายามฝนครับพี่น้อง หลังจากฝนตกฟ้าลงแล้วก็เฮ็ดให้เฮาเห็นทะเลหมอกนะครับ ยามเช้าพี่น้อง โอ้ย หนาวแท้นี่นะ <laughs> หนาว หนาวพี่น้อง หนาวอีหลี อากาศหนาวหนาว เย็นเย็นครับพี่น้อง พี่น้องป้องปายกะพากันขี่มอเตอร์ไซค์เนาะ ขึ้นไปทางเทิงพู้นแหละพี่น้องเอ้ย นะ คันเฮาสิไปต่อก็ได้อยู่ครับ ท่าหลังนากาย ท่าหลังนะเนาะ ไปพู้นเลยนะ ท่าหลังเนาะ ทางหน้าเฮาพู้นแหละครับ ท่าหลัง นี่เป็นที่พัก อันนี้ก็สิเป็นแบบน้ำอันนั้นเขานะ น้ำเขื่อนเขานะพี่น้อง มองทางใต้ก็จะเป็นแบบเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนำเด้ น้องเอ้ย ได้เห็นอยู่เด้อครับ ควายก็ได้ครับ คักๆ ครับ วิถีบ้านๆ ครับพี่น้อง ใช้ชีวิตยามมื้อเช้านะ ตื่นขึ้นมากะ อันนี้ก็แม่นช่างเสริมสวยเนาะ สวยแต่เช้าแท้เนาะ เฮือนพักก็หลายอยู่เด้อครับพี่น้องครับ นากายก็ดีนะครับ อันนี้แม่นฮ้านใจดีครับ เพราะว่าเพิ่นเครือขายเครื่องสังฆภัณฑ์ ขายแนวไปวัดไปวาหั้นนะพี่น้อง คล้ายๆ กับว่าหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านเหมือนมีชนเผ่านะพี่น้อง เป็นหมู่บ้านชนเผ่าก็ว่าได้อยู่เด้ เพราะว่าลักษณะของการปลูกบ้าน แล้วก็บ้านเฮือนเพิ่นนี่สิคล้ายๆ กับคนชาวเผ่าหั้นนะพี่น้อง เด็กเล็กเด็กน้อยขี่รถจักร ขี่รถจักรยานเนาะ ออกมาใช้ชีวิตยามมื้อเช้าพี่น้อง มีรถโดยสาร มื้อนี้บ่าวเต๋อสิได้นั่งรถโดยสารนี่แหล้วเมือนะครับ ข้าวภูนี่แหละ ได้เจอเมือ มีรถตู้บริการเนาะ วิถีชีวิต โอ้ คักขนาด มีฮอดอู่เนาะ อู่ไว้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานพี่น้อง นี่ครับ ธรรมชาติยามมื้อเช้านะครับ เมืองนากาย พี่น้องอย่าลืมเอาเสื้อแขนยาวนำนะครับเด้อ อากาศอยากหนาวจักหน่อยนะครับพี่น้อง มันหนาวเย็น มันเย็นเนาะครับเนาะ มันเย็น มันเย็น ฉะนั้นพี่น้องก็อย่าลืมเอาเสื้อแขนยาวมานำกันแล้วกันนะครับ โอ้ย กายไปเบิ่งเฮือนหลังนี้จักหน่อย คืองามแท้ เห็นแต่หลังคาก็ดี เป็นเฮือนผู้ใดเนาะ ซื้อไว้ซะบ่นี่ <laughs> มาหาซื้อเฮือนไว้กันนะ คักเลยครับ เฮือนอยู่เทิงภู โอ้ เพิ่นได้เฮือนคักอีหลีนี่ครับ บรรยากาศเป็นสุดยอดเลย สิมีเฮือนพักนะครับ หลายหม่องหลายบ่อนครับพี่น้อง ธรรมชาติขนาดนี้ครับ ตอนนี้ค่อยขึ้นเขาไปเรื่อยๆ นะพี่น้องเนาะ นี่แหละทางไปหน้าท่าหลังทางนี้แหละครับผม เพราะว่าไกลครับ เพื่อสิฮอดท่าหลังก็ไกลเติบอยู่ ขึ้นภูลงภู ขึ้นภูลงภูหลายรอบอยู่ เห็นความลักษณะของบ้านที่เพิ่นปลูกไว้นี่ครับ สิเป็นแบบอยู่เทิงเขา แล้วก็ทรงสิเป็นทรงแบบเมืองจีนเป็นจั่งซั้นนะครับ โอ้ มันหยังอันนี้ ตลาดนัดเคลื่อนที่บ่นี่ พี่น้องป้องปายเฮา นี่ครับ ไม่หยังไง ปลา โอ้ ของคักขนาดนี้ ธรรมชาติอีหลีครับพี่น้อง นากายครับพี่น้อง เมืองนากาย ธรรมชาติ ธรรมชาติ เมือเฮาบัดนี้ เห็นบ่ครับ เฮือนเป็นคล้ายๆ กับแบบคนจีนนะ แสดงว่าต้องเป็นชนเผ่า เมืองนากายนะครับ แขวงคำม่วน เมืองนากาย บ้านนากายครับพี่น้องครับ เฮือนปลูกไปตามสันเขา บ้านอุดมสุข นี่คือบรรยากาศนะครับ ในหมู่บ้านนะครับ นากายครับพี่น้องครับ อันนี้ถือว่าเป็นย่านชุมชนนะครับเนาะ ย่านชุมชน แต่ว่าเป็นเมืองขึ้นมาจักหน่อยนะครับพี่น้อง มีปั๊มน้ำมัน ไว้บริการน้ำมันได้อยู่เด้ มีแอดซัง แล้วก็กาซวนเนาะ บริการอยู่ครับพี่น้อง ปลอดภัยครับ รถขี่ได้อยู่ เดี๋ยวสิไปเลาะเบิ่งแนวอยู่แนวกินสักหน่อยครับพี่น้อง ว่ามีอิหยังให้พอได้กินแหน่ สังเกตเบิ่งครับ บ่าวเต๋อเบิ่งในแต่ละบ้านก็สิมีเฮือเนาะครับเนาะ เพิ่นสิมีเฮือนะครับ เฮือละหลัง นี่มันร้านขายยาเนาะ นี่แม่นตลาดน้อยเพิ่นบ่นี่เนาะ ตลาดเช้า ตลาดเที่ยง ตลาดแลง แล้วก็คิวรถเพิ่นสิอยู่นี่เนาะ นี่สิเป็นคิวรถครับพี่น้องครับ สถานีรถโดยสารครับ นี่นากายนะครับเนาะ นี่ตลาด อันนี้แม่นตลาดเพิ่นครับพี่น้อง